สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำในการการใช้ฟังก์ชันการอัปเกรดสมาชิกนะครับสมาชิกในตำแหน่งซิลเวอร์แล้วก็โกนะครับถ้าเกิดต้องการที่จะอัปเกรดสูงตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับจะต้องให้ MD เป็นคนอัปเกรดให้นะครับในการอัปเกรดสมาชิกนะครับให้เราตรวจสอบในส่วนของร e d e m p t i o n นะครับซึ่งจะใช้ เป็นค่าขนส่งนะครับแล้วก็ดีวอลเลตนะครับซึ่งจะใช้ในส่วนของค่าสินค้านะครับจำนวนดีวอลเลตจะต้องเพียงพอในการอัปเกรดสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับการอัปเกรดก็จะเข้ามาที่ตำแหน่งสต็อกคิดนะครับนั้นก็เลือกเมนูย่อยที่อัปเกรดครับระบบก็จะถามพิน2นะครับให้เราใส่พิน2ไปนะครับโอเคนะครับระบบก็จะพามาสู่การเลือกแพ็กเกจนะครับเลือกตำแหน่งที่สูงขึ้นก็คือการอัปเกรดนะครับ จำนวนเหรียญที่คือจำนวน KC ตรงนี้นะครับจะต้องเพียงพอกับ b Wallet ที่จะใช้นะครับหากดีวอ l เลนะครับยังอยู่ใน e Wallet นะครับให้ทำการโอน E Wallet มายัง B Wallet ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยระบบจะตัด KC ในส่วนของ b Wallet ไปนะครับหาก b Wallet ยังอยู่ใน e Wallet นะครับให้ทำการโอน e Wallet ไปยัง b Wallet ให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งผมได้แนะนําการอนในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับให้ลองกลับไปฟังวิดีโอดูนะครับในส่วนของแพ็กเกจตรงนี้ก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดสู่ตําแหน่งไหนนะครับในกวิดีโอนี้นะครับผมจะอัปเกรดสู่ตาแหน่งที่สูงขึ้นโดยใช้แพ็กเกจตัวนี้นะครับผมก็กดเลือกตัวแพ็กเกจนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวระบบก็จะพามาสู่รายละเอียดในการอัปเกรดนะครับ ให้เราเลือกที่การจัดส่งสินค้านะครับผมขอเน้นนะครับในส่วนของการจัดส่งสินค้าตรงนี้เราต้องมาดูนะครับว่ากดอยู่ที่จัดส่งสินค้าหรือยังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เลือกที่จัดส่งสินค้านะครับระบบก็จะไม่ทําการจัดส่งสินค้าให้นะครับการจัดส่งสินค้านะครับถ้าขนส่งบริษัทจะตัดในส่วนของตัวว e ดิม n ันออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่รหัสผู้ใช้นะครับหรือว่า id นะครับปุ๊บแล้วก็เลือกตรงนี้ ทำการตรวจสอบที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นข้อกดบันทึกนะครับระบบก็จะทําการบันทึกแล้วก็อัปเกรดตําแหน่งที่เราต้องการตรงนั้นนะครับระบบก็จะทําการคานวณในส่วนของค่าแนะนําแล้วก็ค่าคีย์สมัครให้อีกรอบหนึ่งนะครับสําหรับคนที่เป็นเ d ็ดีในการใช้ฟังก์ชันในการตัวอัปเกรดนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับสําหรับการ สมาชิกขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ